สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาซื้อมาใหม่เลย นี่ อันนี้คือผักที่เขาให้มานะครับ นี่ถั่วสลัดพริก มะระก็มี แล้วก็โหระพาครับ ทีเด็ดของเรากะปิครับผมกะปิครับ มากินด้วยกันนะครับ ชิมกัน พริกจี เนื้อนี่เปื่อยกำลังพอดีเลย นี่ พริกสดก็มีครับ มากินด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับพ่อแม่พี่น้อง มาละ เนื้อเปื่อย เอ็นแก้วด้วยครับ มาละ มา พริกจี กะปิครับ นี่เนื้อเปื่อยเปื่อยๆเลยครับ ป๊าดโถ ฟินมากพ่อแม่พี่น้อง เผ็ด ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งแซ่บ มา น้ำตกเข้มข้น นัวมากครับ อร่อยครับ แต่เสียดายผมปรุงเผ็ดไปนิดนึง เผ็ดจัด เนื้อเปื่อย เผ็ด สีสันจัดจ้านมาก หวายจิ้มกะปิ อร่อยมาก อิ่มแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตาม มากดไลค์ กดแชร์กับช่องเรยาพาเพลินด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ